เรามาเริ่มทำกันครับ เริ่มจากเดี๋ยวผมจะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นเนยชนิดเค็มนะครับเชดดาร์ชีสครับหรือว่าชีสชนิดแผ่นนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนมจืดครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ เกลือพริกไทยครับ หอมใหญ่สับครับ แครอทสับครับ แล้วก็มะเขือเทศสับครับ ใบกะวานแล้วก็โรสแมรี่ครับ กระเทียมสับครับ น้ำมันมะกอกครับ ซอสมะเขือเทศครับ ใบโหระพาครับ ไข่ไก่ครับ สุดท้ายก็จะเป็นหมูสับจำแลง meatavatar นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาผัดตัวโบโลเนสซอสกันนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่สับนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดหอมใหญ่ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็นิ่มลงแล้วก็ตัวหอมใหญ่มีความใสก่อนนะครับ อันนี้ให้ใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นพอผัดจนหอมใหญ่มันนิ่มใสแบบนี้แล้วนะครับ ให้ใส่มะเขือเทศกับแครอทลงไปผัดเลยนะครับ นี้ให้ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนผักมันนิ่มนะครับ จากนั้นพอผักเริ่มนิ่มนะครับ ผมจะใส่หมูสับจำแลงนะครับ meatavatar ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็บี้บี้ให้ตัวเนื้อหมูสับจำแลงแตกออกนะครับ จากนั้นผมก็จะเติมน้ำซุปลงไปนะครับ อันนี้จะใช้เป็นน้ำซุปไก่หรือว่าจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ แล้วแต่จากนั้นผมก็จะใส่ใบกะวานกับโรสแมรี่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ สำหรับตัวนี้ใครไม่มีหรือว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ จากนั้นก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ก่อนนี้ถ้าน้ำมันแห้งไปผมจะเติมน้ำเปล่านิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวซอสจนกว่าทุกอย่างมันจะนิ่มนะครับ ก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ ให้มันมีความเค็มๆนิดๆนะครับ แล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ถ้าเกิดรสชาติมันไม่เปรี้ยวพอก็สามารถเติมซอสมะเขือเทศลงไปได้นะครับ ตัวโบโลเนสเนี่ยให้มันออก เปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็หลังจากเคี่ยวซอสจนมันเริ่มแห้งนะครับ อันนี้ เราจะเคี่ยวให้มันแห้งนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อเราไม่ต้องการให้น้ำมัน แฉะมากนะครับ ผมก็จะปิดท้ายด้วยใบโหระพาสับนะครับ เปิดไฟแรงอีกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน นี่ก็ให้ชิมรสชาติดูนะครับ ปรับปรุงได้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะให้ออกเน้นเปรี้ยวนะครับ เพราะว่า ตัว เบชาเมลของเราจะออกรสเค็มนะครับ แล้วก็มันนะ พอเดือดอีกครั้งก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสเบชาเมลนะครับ เริ่มจาก ใส่เนยลงไปนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟกลางนะครับ ค่อนไปอ่อนนะครับ รอให้เนยละลายนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเนยชนิดเค็มนะครับ พอเนยเริ่มละลายนะครับ ให้ใส่แป้งลงไปเลยครับ อันนี้อัตราส่วนก็คือแป้งกับเนยเนี่ยเท่ากันนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆผัดไปก่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ เพราะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปมันก็จะทำให้แป้งไหม้นะครับ แล้วก็สีซอสของเรามันก็จะไม่ขาวสวยนะครับ ผัดไปใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งมันสุกนะครับ แล้วก็ กลิ่นแป้งมันหายไปนะครับ จากนั้นพอ แป้งสุกดีแล้วนะครับ ให้เราเติมนมสดลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็รอให้มันเดือดนะครับ ซอสมันก็จะข้นขึ้นนะครับ นี่ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ อันนี้พอนมมันเริ่มร้อนนะครับ มันจะค่อยๆข้นขึ้นนะครับ ก็ให้เราคอยคนตลอดเวลานะครับ พอมันข้นขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราหรี่ไฟหรือไฟเบานะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ชีสลงไปนะครับ ใส่ชีสลงไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ชีสเนี่ยมันก็จะเพิ่มความอร่อยนะครับ แล้วก็ มันจะมีความยืดยืดนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะใส่ไปประมาณ สองแผ่นนะครับ หรือใครอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ ก็ชิมรสดูนะครับ ให้ตัวนี้มันออกมีความหอมหอมมันๆนะครับ แล้วก็มีความเค็มๆนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วซอสมันก็จะข้นขึ้นอีกนะครับ จากนั้นก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของเอ่อไข่นะครับ นี่ผมใช้กระดาษนะครับ ชุบน้ำมัน olive oil นะครับ ทาบางๆที่กระทะนะครับ หรือใครมีสเปรย์น้ำมันมะกอกก็ใช้สเปรย์ฉีดก็ได้นะครับ จากนั้นก็เตรียมไข่ไก่นะครับ ตีนะครับ สูตรนี้เราจะใช้ไข่ไก่นะครับ แทน ตัวแป้งลาซานญ่านะครับ พอตีแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่ข้นจนเกินไปนะครับ แต่ว่าอย่าเติมเยอะเกินไปนะครับ เติมแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อไข่ห้าฟองนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ จากนั้นพอกระทะเริ่มร้อนนะครับ ก็ ให้ตักไข่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะครับ จากนั้นก็แซะนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ พอไข่สุกแล้วก็เอามาพักใส่จานไว้ก่อนนะครับ หลังจากได้แผ่นไข่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาตัดกันนะครับ ขนาดก็ ให้มันได้ตามพิมพ์ของเรานะครับ อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสามารถแบบเติมได้นะครับ มันอาจจะแหว่งนิดๆหน่อยๆก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับ เพราะว่าอันนี้เราทำกินเองนะครับ หรือว่าใครมีกระทะใบใหญ่จะ ใช้แผ่นใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย จากนั้นเราก็จะมาเตรียม เอาใส่พิมพ์ได้เลยนะครับ ใครมีพิมพ์ฟอยล์อย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ถ้วยแก้วแบบนี้นะครับ ที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับ เริ่มจากผมจะเอา แผ่นไข่นะครับ รองข้างล่างนะครับ แล้วก็สังเกตตัวซอสนะครับ เราจะใช้ซอสนะครับ ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เราจะไม่ใช้ซอสที่มัน แยะเกินไปนะครับงั้นก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ ซอสโบโลเนส หมูสับจำแลงนะครับ แต่ละชั้นเราก็จะไม่ทาหนามากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่หลายชั้นนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะใส่ใบโหระพาทำไม คือส่วนตัวแล้วใส่ไปเนี่ยผมว่ามันหอมดีนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จากนั้นก็ซอสเบชาเมลของเรานะครับเนี่ยเห็นไหมพอมันเย็นแล้วมันจะค่อนข้างข้นนะครับ ตอนใส่ก็คนๆมันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความหอมมันนะครับ ถามว่าเอ่อ อ้วนไหม ก็ต้องตอบว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าเราใช้เนื้อสัตว์จำแลงแล้วเนี่ยแคลอรี่มันลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ เรามากิน พวกนี้แทนเนี่ยผมว่า โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับ เกลี่ยๆนะครับ ให้มัน ทั่วๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องหนาไม่ต้องบางเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้ใส่เยอะเกินไปมันก็จะทำให้เลี่ยนอีกนั่นแหละครับ ใครคิดว่ามันใหญ่ไปนะครับ ก็ ตัดได้นะครับ ใส่ใส่ไปแล้วก็กดๆมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ผมจะใส่ชีสแผ่นของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวใครจะ โปะไปทั้งแผ่นเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมว่าหั่นนิดนึงก็ดีครับ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบ เป็นศิลปะนิดนึงนะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมเลือกใช้เป็นเตาอบที่เป็นเตาติ้งแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ สามารถใช้หม้ออบลมร้อนนะครับ หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเปลี่ยนภาชนะนะครับ ที่เราใช้แบบนี้ก็เพราะว่า เราไม่ต้องการอบให้มันสุกแล้วนะครับ เพราะว่าไข่ของเราสุกแล้วทุกอย่างของเราสุกแล้ว เราต้องการให้ตัวหน้าชีสของเราเนี่ยละลาย burn แล้วก็มีความสวยงามเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะใช้เป็นแป้งลาซานญ่านะครับ แนะนำให้เอาไปอบให้สุกนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้สูตรไข่แบบผมก็คือใส่เตาแบบนี้อบได้เลยนะครับ ให้แค่หน้ามัน burn หรือว่าละลายพอนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ หลังจากอบเสร็จจนหน้ามัน เหลืองแบบนี้แล้วครับนี่นะ ก็ให้เราเอาออกได้เลยนะครับ หลังจากอบออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับนี่อันนี้ผมทิ้งไว้ให้มันเย็นนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาตัดนะครับ เพราะว่าถ้าตัดตอนมันร้อนๆเลยเนี่ย มันอาจจะยังไม่เซ็ตตัวนะครับทำให้อาจจะ แตกได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันอาจจะแบบดูไม่ค่อยเป็น ชั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องบอกว่า รสชาติเนี่ยเด็ดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวชิมดูนะ ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ย ไม่แพ้ลาซานญ่าเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาอาจจะ ไม่เหมือนนะครับ แต่ต้องบอกว่าอร่อยมาก คือเราก็แทบจะไม่รู้นะครับว่าเราใช้แบบ หมูจำแลงนะครับ